บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นรักเธอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใยจนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีก ไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอ ที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาทีได้มีความหมายที่สำคัญ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสัก
ตอนนี้กูก็อยู่ที่หอแล้ว กูกลับมาถึงกทมแล้วนะเว้ย เนี่ย กูขอบคุณพวกมึงทุกคนมากเลยที่ไปเที่ยวกับกูในวันที่ยี่สิบสามอ่ะ กูอ่ะมีความสุขมากๆแล้วตลอดระยะเวลาที่กูอยู่ขอนแก่นอ่ะ กูมีความสุขมากที่ได้เที่ยวกับพวกมึงทุกคน ไม่ว่าใครก็ตามเนี่ย อีอ้วน อีช่าน อีสวยอะไรก็ว่าไป แต่ขอบคุณมากที่ทำให้กูรู้ว่าพวกมึงก็ยังเห็นกูเป็นเพื่อนอยู่ ไม่ว่ายังไงพวกมึงก็ยังให้ความสำคัญกับคำว่าเพื่อนอยู่เสมอ เหมือนที่เราคุยกันตลอดว่าเพื่อนเราต้องมาก่อนเสมอ ตลอดสิบปีที่รู้จักพวกมึงมา กูไม่เคยเสียใจนะเว้ยที่รู้จักพวกมึงอ่ะ แล้วกูก็ยังดีใจด้วยซ้ำที่ทุกวันเนี้ยเรายังเป็นเพื่อนกัน ก็จะสิบปีแล้วนะเว้ยที่รู้จักกันอ่ะ อยากให้เราเป็นอย่างนี้ตลอดไป ไม่ว่ายังไงอ่ะ เราอ่ะยังก็ยังอยู่ในความทรงจำของกันและกันเสมอ กูก็ยังรักพวกมึงเสมอเหมือนที่พวกมึงรักกู ขอบคุณมากนะเว้ยที่มาเที่ยวกับกูในวันที่สิบสาม แล้วก็ขอบคุณอีสวยนะเว้ยอีชั่น มึงอ่ะที่มาอยู่กับกูในทุกคืนเลย เฝ้าย่าทุกคืนเลย ไม่ว่ายังไงมึงก็ยังมาเฝ้ากับกูทุกคืนเลย เออ กูขอบคุณพวกมึงมากเลย ทุกคนเลยนะเว้ย กูอ่ะรักพวกมึงมากนะ เออ ยังไงก็เราสุดตีนอ่ะ พวกที่ไม่มา มึงก็เสียดายที่ไม่ได้มาด้วยกันอ่ะ กูก็อยากให้มานะเว้ยในครั้งต่อไปอ่ะ เออ ยังไงพวกกูก็รักพวกมึงเหมือนเดิมแหละอะไรอย่างเงี้ย กูก็ด้วย กูก็รักพวกมึงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง อืม พวกกูอ่ะ กูอ่ะ รักสุดตีนตลอดนะเว้ย สุดตีน
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความ